สวัสดีพี่น้องทุกทุกท่านครับผม อยู่ที่วัดป่าดานวิเวกครับมื้อนี้ก็เป็น ครบรอบวันเกิด หลวงปู่อีกมื้อหนึ่งครับอีกมื้อหนึ่งอีกปีหนึ่ง นะครับเก้าสิบสองปีเจ็ดสิบสองพรรษาอยู่วัดป่าดานวิเวกครับพี่น้องครับ เอ่อ เอ่อบ่ว่าสิเป็นลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมทั่วประเทศนะครับเพิ่นมา อ่า ทำบุญกับ หลวงปู่นะครับ ครบรอบวันเกิดของเพิ่น ปีนี้นะครับ ตรงกับวันที่ สี่กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ พี่น้องมากหน้าหลายตาหลาย จังหวัดนะครับที่มาบ่ว่าสิเป็น อ่าทางกะเหรี่ยงนะครับ จากเชียงใหม่เชียงรายนะครับเบิ่งการแต่งตัวเพิ่น นะครับ บ่ว่าสิเป็น อ่าข้าราชการตำรวจทหารนะครับ ทุกทุกท่านนะครับที่เพิ่นมา รู้สึกว่าจะแออัด รถกันหลายนะครับ คนกันหลาย นะครับ มากหน้าหลายตาพี่น้อง สองมือแล้วสองวันสองวันนะครับ เตรียมพร้อมพี่น้องใส่บาตร เออ โอ้เป็นไดเนาะ
ถ่ายทำอีกแล้ว
เออเก็บภาพไว้เก็บภาพไว้ เออ ตอนนี้พ่อแม่ครูอาจารย์ยังบ่ได้ออกมาบิณฑบาตครับ พี่น้องเฮาก็ เริ่มตั้งแถวแล้วเริ่มตั้งแถวแล้ว เริ่มตั้งแถว เจ็ดโมงประมาณเจ็ดโมง เพิ่นจังสิออกมาบิณฑบาต เพราะว่าจะเป็นอปพลเจ้าหน้าที่ รักษาความปลอดภัยโอ้หลาย
ไปนั่ง
ปล่อยทยอยมาเรื่อยๆ ข้างนอกกับพวกข้างนอก <coughs> วุ่นวายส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 มอน <laughs> เออจักรถยังเป็นรถยังจักรถตำรวจอ่านี่รถแก้อาหารเสบียง เออเอาเข้าไปสลายใหญ่ สาธุน้ำพี่น้ำน้องเขาทุกทุกท่านครับผม อันนั้นครัว หลวงพ่อคิดบ่ กะเลียงกะเลียง กะเลียงกะมา ยายอยู่บ้านไหนยาย
อื
อยู่บ้านไหน
อยู่บ้านคลองเข้มเหรอ
บ้านคลองเข้มเนาะโอ้อาสาธุนำ
เออ
อ่า
เจ้า
สาธุสาธุนะพี่
ลูกพี่เจ้าบ่ทันลูกอยู่ลูกพี่เจ้า
บ่ เป็นไดขึ้นนั่นลูกแท้
มาทาน เห็นโทก่อน
อ่ามาเลยครับมาเลยมาเลยมาเลย รถก็แออัด รถก็ติดอยู่ข้างนอกก็ได้ โซสิมาฮอด อ่า
อืม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่นเก้าอี้หันเก้าอี้เอามานั่งไปเก้าอี้ข้างหลัง
ลูกพี่บ่ทันลูก ฮะ
นั่นเก้าอี้อยู่หลัง
พี่น้องโอ้หลายมื้อนี้
มีอยู่บ่เก้าอี้
ปีนี้หลายพี่น้อง
นั่งอยู่นั่นล่ะปวดขา
หลายอีหลีบ่แม่นธรรมดา
เอามาให้แหน่ปวด
บริการเก้าอี้เด้อสวยหน่อยเอ้ย ผู้เฒ่าปวดขา ผู้เฒ่าปวดขาแล้วผู้เฒ่าปวดขาแล้ว
อืม
ลงท่านเต็มที่เต็มแดนเนาะปีนี้ก็ได้
ไปไป คือบ่เคยโทรไอ้หน่องโทรไปเถอะโอ้หนู
ข้างในก็สิเต็มที่เต็มแดนเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งข้างในก่อน
อืม
เบิ่งข้างในก่อน ลงท่านพี่น้องลงท่านหลาย
ยืนใส่เลยแหล้วบ่ได้นั่ง
ยืนก็ได้ย่ายืนเลย ก็เลี้ยงก็มาหลายพี่น้อง
ต้นยางงามข่อย ข่อยแล่นไปไสข่อยก็มีแต่ต้นยางบังเนาะข่อยความหมายคนน้อยอยู่หม้องแจ้งๆคือสิได้อะนะ เอออาทิตย์ต้องกดน่ะ
ไปค่าจ้างเฮ็ดหยังไปค่าจะนอก
แต่ว่าคนน้อยอยู่หม้องแจ้งๆคือสิได้ เพราะว่าผู้ใดเฮ็ดพิธีหยังน้อนี่ข่อยว่าอยู่
กินยาแก้แพ้แล้วผมรู้หรือเปล่าว่าคุณกับบ้านแต่
อาทิตย์ต้องกด
สาธุน้ำพี่น้ำน้องเฮานะครับ โรงทานโรงทานก็เยอะ ขอบคุณพี่น้องญาติมิตรทุกท่านครับผม ขอบคุณขอบคุณขอบคุณสาธุสาธุ